ค่ะ มื้อนี้เนาะป้าตุ้ยกะสิพาพ่อแม่พี่น้อง มา เบิ่งความงามของ หิ้ง พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่า ศรีปทุมมา แล้วก็ เศียร พ่อแก่ ซึ่งหิ้งนี้เป็นหิ้งของ หมู่ป้าตุ้ยก็ได้ขออนุญาตหมู่ ถ่ายว่าขออนุญาตถ่ายมาลง อ่า โซเชียลแหน่ได้บ่ หมู่ก็บอกว่าได้ ค่ะป้าตุ้ยก็เลยได้ถ่ายเอาเนาะค่ะ นี่ก็คืออ่า ไอ้นั่นพ่อปู่ศรีสุทโธ แล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมาแล้วก็นี่ก็เป็นเศียรพ่อแก่ค่ะ ค่ะ สวยงามซะเหลือเกินค่ะ ก็คือว่า หมู่ของป้าตุ้ยเพิ่นทำงานเกี่ยวกับอ่า ศิลปะเพิ่นเป็นครูสอนเกี่ยวกับอ่านาฏศิลป์ การแสดงเนาะค่ะ เพิ่นก็ต้องมีอ่า รับ เศียรพ่อแก่ มา แล้วก็เพิ่นก็นับถืออ่า พ่อปู่ พญานาค ทุก องค์เนาะค่ะ ค่ะ นี่ ก็ละมึง งามหลายคักค่ะ ผู้ใดที่เอ่อทำงานเกี่ยวกับการแสดงหรือศิลปะ อิหยังประเภทนี้เนาะค่ะจะต้องมีการเอ่อ รับ ขันเนาะค่ะก็คือการครอบครูการรับเศียรพ่อแก่นี่ล่ะค่ะจังป้าตุ้ยอ่า เคยเฮ็ดงานเกี่ยวกับอ่า เป็นงานศิลปะ ไทยเนาะค่ะ เอ่อเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ ค่ะป้าตุ้ยก็ต้อง เอา รูป ที่เฮ็ดเป็นตัวอย่างมาไหว้แล้วก็ขึ้นหิ้งค่ะ จั่งค่อยเฮ็ดได้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดเกี่ยวกับศิลปะ เนี่ย เฮาจะต้องมีการครอบครูเด้พ่อแม่พี่น้องครอบครูหรือรับเศียรพ่อแก่แบบนี้ล่ะค่ะแต่ป้าตุ้ยบ่ได้รับเศียรพ่อแก่ดอกพ่อแม่พี่น้องป้าตุ้ยก็เอ่อเอางานศิลปะนั่นไหว้ขึ้นหิ้งยกเป็นครูก่อนนั่นล่ะค่ะป้าตุ้ยถึงได้เฮ็ดได้ถึงทำงานออกมาได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่ป้าตุ้ยก็เห็นว่าหมู่เพิ่นจัดหิ้งได้ดีได้งามคักแท้ป้าตุ้ยก็เลยเอามานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งถึงความงดงามของหิ้งนี่เนาะค่ะหิ้งอ่าเศียรพ่อแก่แล้วก็หิ้งพ่อปู่อันศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานี่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูว่างามคักงามแน่บ่อืมป้าตุ้ยก็ว่างามคักงามแน่หลายเด้